โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผม Catchannel Thailand กันอีกแล้วนั่นเองวู้ฮู้วันนี้ผมก็จะมาเล่น map เดิมอีกแล้วนั่นเองก็คือ Get Eaten นะฮะ ที่ไม่ได้เล่นมานานมาก ถึงศตวรรษไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะ โอเค เวอร์ไม่ถึง โอ้โห ดูการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับ โอ้โห มีโซนที่ผมซื้อแล้ว อันนี้มันไม่ได้ซื้อนะฮะ มันต้องเลเวลสองก่อน ผมเลเวลสิบสี่โอเคนะฮะ มันหันหน้าตัวละครไม่ได้ มันเป็นบั๊กอะไรก็ไม่รู้ โอเคนะฮะ ดู เดี๋ยวผมจะขับรถเข้าไป นี่ เอารถบ็อกซี่โคล่าเลย ใกล้ๆมือดีเว้ย อย่าตก อย่าตก โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห อันนี้อะไรอะเลือดเหรอ ไม่ใช่ เฮ้ยเพื่อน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 อย่าขวาง เพื่อน เพื่อนอย่าขวาง เพื่อน อุ้ย เพื่อนถอยรถให้เรา เพื่อน เพื่อนถอยรถ ถอยรถให้เราหน่อย ขอบใจเพื่อน แต่ thank you โอเค โอเค thanks thanks โอเคไปแล้ว โอ้โห ปึ้ง ไปแล้ว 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 กี่บาทอะโอ้โห โอ้โห มีแค่นี้เองอะซื้อไม่ได้ดิ เฮ้ย แต่ตรงนั้นซื้อได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวระวัง ระวัง ผมต้องระวังนะเนี่ย มันมีรถใหม่อยู่นี้ด้วยเหรอ นู่นไงรถใหม่ รถที่เขาเตรียมไว้ให้ เดี๋ยว จะลองใส่ซื้อ ไม่ใช่ เออ ลองเล่นดู อ่า มันจะดีหรือเปล่ารถที่เขาเตรียมไว้ให้เนี่ยเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวโหโหโห สีสัน สีสัน สวยงามมากมาย โอ้โห โอ้ย โอ้เฮืองำงำงำโอ้โห เสียงตด โอ้โห นะฮะ ไป เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะฮะ ก็คือผมติดโควิด ใช่ ผมติดโควิด แล้ว แล้วก็ แต่ก็ไม่เป็นไรมากนะฮะ ก็ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอย่าเพิ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรมากนะฮะ ก็ เพราะว่าผมแข็งแรงนั่นเองนะฮะ คือมันไม่เป็นไรอะอยู่ในปุ่มสีเขียวนะฮะ เหมือน เหมือนอันเนี้ย ดูไอเต่าหน้ากบเนี่ย ไอเต่าหน้าคนเนี่ย ดูหน้ามันดิ โอเค ผมเอาโซนิกแล้วกันนะ เพราะโซนิกมันเร็วมาก โอเค วู้บ๊ายบายฮือโอ้ยมิฟซิตี้ โอเคนะฮะ ผมว่าผมอุ้ยอันนี้ทางยาวขึ้นอ่ะ ผมต้องเล่นแล้วล่ะ ต้องเล่นแล้วล่ะ เอ้ยหรือว่าเล่นอันนั้นดีวะ เฮ้ย ผมเล่นอันนั้นดีกว่า เฮ้ย อันนั้นคืออะไรอ่ะ เอ้ยอันนั้นมีทางไปไหมอะผมอยากไปอะ เอ้ยผมเล่นในนี้ก่อนดีกว่านี่ ไปแล้ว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 วู้ฮู้ ว้ายเฮ้ยเฮ้ยคือเขาเท่ โยนอันนี้อะไรอะอะไร มันคืออะไรอะเอ้ยอะไร เดี๋ยวเมื่อกี้มันไม่ได้ร่วงลงไปอะ ปกติมันต้องร่วงลงไปดิ โอเคนะฮะทีนี้ ลองเอาไปเดี๋ยวไออันนั้นมันคือทานแมชชีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปรีวิวตอนหลังโอเคนะฮะ มาอู้รถรถแบบนี้นี่เฮ้ยสกูบัสเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบตกรอดไม่ได้ไงวะเนี่ย เอ้ยรับคุณผู้หญิงขึ้นอุ้ย รถจับเด็กไปทรมานครับ โอเค น้องหมาน้องหมาเปลี่ยนไป โอ้โห นี่เราเอ้ยอันนี้ด่านใหม่เหรอ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราลองเอ้ย ไม่นะ นี่คืออะไร อ้วกแตกแหวะ แหละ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 อ้วกแตกใส่เว้ยไม่ อะเฮ้ยอะเฮ้ย เฮ้ยผ่านไปได้ไงวะเนี่ย อ้วกแตกแบบแหละ แหละโอ้โห โอ้โห งำงำงำ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยยืดบ้า บ๊ายบาย โอ้โห เดี๋ยวนะโถส้วมเขาเปลี่ยนใหม่ด้วยปะเนี่ย อนาคตอาจจะมีแบบ การแบบนั่งขี้อยู่ก็ได้นะอุ้ยขอโทษครับ โอเคขออภัยในในความไม่สุภาพด้วย นะเรา เอารถพัมคินพายไปดีกว่า โซนิกเล่นก็ไม่เคยผ่านเลยนะฮะ เออโอเค ไปแล้ว นี่ กว่าจะได้เข้าวันนี้นะฮะมา ขึ้นสไลเดอร์ไปวู้ฮู้ ว้าวโอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาฮือมา โอเค นะฮะ เฮ้ย โอเค ผมจะเก็บผมจะเล่นจนกว่าจะได้ไอ้นู้นนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนู้นโซนนู้นมัน เปลี่ยนใหม่เหรอ โอเค มันไม่ถึงแน่นอนนะอันนั้นนะฮะ เดี๋ยวจำได้ว่ามันมีแซมอยู่ไม่ใช่เหรอแซมหายไปไหนอะ โอ้ โอ้โห เยอะแยะเลยนะฮะ ผมอยากเล่นอันเนี้ยผมต้องเล่นแล้วแหละอันนี้น่ะเพื่อนเพื่อนเราขอโอ้โหเราขอนั่งด้วย โอเคนะฮะ เราไปเอารถก่อนนะฮะเอ้ย อันนี้อะไรของผมเนี่ย คืออะไรเอ้ย อะไร ขนาดที่กำหนดเอง ทำไมอ่ะ อุ้ยจะปลดล็อกได้เลเวลสิบห้าเอ้ยผมตัวเล็กมากเลยดูดิ น่ารักจิ้มลิ้มโอเคผมซ่อนตัวในหมากฝรั่งได้ไหม ซ่อนได้ไหมโอ้โหซ่อนดีจริงๆโอเคนะฮะ ไป นี่ต้องเล่นแล้วอันนี้ อันนี้ผมจะต้องเล่นให้ได้ โอเคอุ้ย โอเคนะฮะ โอเค โอ้ยมันหมุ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 นโอเคโอ้ยหมุนหมุนหมุนโอ้อ้วกแป๊บเออ เออ เออ เออเออหมุนอีกแล้วเออเออเออ เอออ่าฮ่าฮ่า เออเอออ้วกแตกเออเออเออ เออเออเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วว้า เฮ้ยเฮ้ย บ๊ายบาย ตัวเฮือ โถส้วมพิฆาตโอเคนะฮะ ไป เฮ้ยเฮ้ยล่วงมา โอเค อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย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 ผมตัวติดช่วยด้วยผมตัวติดอยู่ในรถฟอร์มูล่าโอเค หรือรถโกคาร์ทก็ไม่รู้ มันเหมือนกันไปหมดเลย โอเค ผมว่าผมไม่น่าได้แล้ว เออเดี๋ยวนะ ผม ขอขึ้นไปตรงนี้ ไปแล้วตึก ตึก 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 โอเคไปแล้ว ดื้อดื้อดื้อ ดื้อดึงดื้อดึงเอ้ยเร็ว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  เร็วเร็วเร็วโอ้โหเกือบแล้วนี่ เราจะใช้รถของเราเองเพื่อนเราจะไม่ใช้ รถที่เขาเตรียมไว้ให้เราหรอกโอเคนะฮะ ไปเลยโว้ เราขโมยรถเขากลับบ้านได้ไหม ช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ อ้วกแตกเออ เออ พี่ ผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่เฮ้ยที่พี่มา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 โอ้เฮ้อเฮ้อเฮ้ออะไรเนี่ยเฮ้อ โอเค เฮ้ย นี่นะฮะ ตรงนู้นมันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเฮ้ย มีตรงนู้นด้วยโอเคอันนี้ก็ที่เราไป โอเคปะเราจะพาไปรีวิว Time Machine ฮะ ผมซื้อมาผมก็ยังไม่ได้ใช้เนี่ย โอเคเปล่าเฮ้ยไม่ได้ซื้อนี่ต้องใช้เลเวลสองโอ้โหมีปี ปีแบบสองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สองพันสิบสามนี่แบบ โอ้โห ตั้งแต่ผมแบบก่อนผมเกิดอีกนะเอ้ย ไม่ใช่ก่อนผมเกิดดิ เดี๋ยว หลังหลัง หลังผมเกิดหนึ่งปีผมเกิดสองพันสิบสองโอเค มา ดูการเดินทางนะครับ การเดินทาง โอเคไป สองพันสิบสาม get eaten โอเค โอ้โห เฮ้ย ออกไม่ได้ โอเค ปิด เฮ้ย อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง โห มีสองสไลเดอร์เองอ่ะ มันแบบ โอ้โห เป็นรถที่แบบ เก่าอ่ะ เขาเตรียมไว้ให้ อันนู้นคืออะไร ผมลองเล่นอันนี้ดูก่อนนี้แบบไม่ใช้รถเลย โอ้โห กดชิปเพื่อวิ่ง ผมไม่มีชิปอะ โอเค นี่ผมเอารถ รถขยะ เอ้ย ไม่ใช่รถขยะ รถกระบะ เออ เฮ้ย ขับขับขับเฮ้ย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  เกือบแล้ว เกือบแล้ว อุ้ย รถ รถ รถนี่ขับยากจัง รถในยุคเนี้ย หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อน อุ้ย นายเป็นซอมบี้เหรอเนี่ย อุ้ย เขายังไม่มีโถส้วมให้เลยอ่ะ เออเฮ้ย เฮ้ย มันกินหัว <laughs> เฮ้ย บายบาย เออ เยี่ยมเลย โอเคนะฮะ เรากลับฐาน machine ก่อน โอ้ เดินช้ามาก โอ้โห เดินอย่างช้า ไปเลย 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 โอเค ผมจะต้องซื้อให้ทุกโซนนะฮะ ปีมาดูปี สองพันสิบสี่ บ้าง <coughs> โอเค ขออภัยครับ ไป ประตูเปิด ประตูเปิดอยู่ ปิด เปิด เปิด ปิด ปิด เอ้ย เยี่ยมเลยมันเปิดให้แบบอัตโนมัติ โอเคมา มาดู สองพันสิบสี่ บ้าง วู้ ไป อุ้ยเหมือนเดิมเลยอ่ะ เหมือนเดิมเลย เอ้ย เพิ่มเติมคือมีกัน อุ้ย ทีนี้เราจะไม่ใช้อะไรเลย ไป ทำไมอ่ะ เอ้ย ไป เออ <coughs> โอเค ไปแล้ว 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 เออ เออคือ เว้ย โอ้โห ท้องว่างมานานแล้วเหรอเพื่อน ไม่มีอะไรไปตกค้างในท้องเลย อ่า อุ๊ปส์ โอเคมา เรากลับแล้ว ไปเรากลับ เรากลับ โอ้โห เดินช้า ช้า อืม ไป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  ไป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  เดินเร็วๆสิจ๊ะ เดินเร็วๆสิ โอเค อ่า กลับ กลับเลย สองพันสิบห้าบ้าง ถ้าเป็นเหมือนเดิมนี่จะ จะแบบนี่ละ โกรธละ โอเค เหมือนเดิมไหม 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 อ่า นี่ มีโอ้โห เยี่ยมเลย <coughs> โอ้ นี่ไง มีแบบนี้นี่ อ่า นี่เอ้ย มีมีด มีด อันใหม่ มีสไลเดอร์นี้ด้วยอ่ะ โอ้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อจะเอามามีด มีดมาชนกันนะหมุนมีด เย้ มันจะมา โอ้ โอเคนะฮะ ก็ ก็เรากลับบ้านของเราดีกว่า ปีสองพันเท่าไหร่อ่ะ เอ้ย ปิด ปิด เปิดทำไม โอเค ปิด ปิดได้ไหม ปิด ปิด จนรักไม่เกียปิด โอ้โห ไม่ต้องปิดแล้ว ช่วยด้วย โอ้โห มีสไลเดอร์แบบ คลาสสิกที่เราไม่เคยเห็นด้วยอ่ะ โอ้โห นี่นะครับ ไป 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 เรากลับบ้านของเราดีกว่า โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว อือหือ ไป สองพันสิบหก ไป นี่ไง อุ้ย ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลย โอเคนะฮะ เราก็กลับเข้าไปใหม่ <laughs> ไป มาดู สองพันสิบเจ็ด บ้าง มันจะเป็นยังไง โอเคนะครับ ยังเหมือนเดิมอยู่เลยอะ ยังเหมือนเดิมอยู่เลยอะ โอ้โห มา ลองปี สองพันสิบแปด แล้ว ไป เปิดประตู เปิด เปิดเดี๋ยวนี้ เปิดเดี๋ยวนี้ เปิด โอเค นี่ไง โอ้ เป็นแบบปัจจุบันแล้วว่า เอ้ย ไม่ อุ้ย มีโถส้วม มีการอัปเดตชักโครก ไป เราลองไปเล่น เอ้ย เหมือนตอนที่ผมมาเล่นครั้งแรกๆเลยฮะ <coughs> มันเหมือนแบบ แบบตอนที่ผมมาเล่นครั้งแรกเลย ยำยำยำ นานี่ นี่เริ่มมีแบบลูกเล่นแล้ว ไปไปเอ้ย อย่าเลย อย่าเลย ไปไปไปเออ เดินไปเองดีกว่า วู้ วู้ โอ้โห โอ้โห นี่ไงมันเป็นรูส้วมเนี่ย เย้ โอเค สวัสดีถ้าใครชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ตอนนี้บ๊ายบาย